เรายังอยู่ที่วงการบันเทิง
ค่ะ
เป็นของฝั่งเอเชียกันบ้างนะครับ จะออกมาบอกเหตุผลที่หลิวเต๋อหัวครับ ไม่ยอมเป็น mentor ในรายการแข่งขันในรายการไหนเลยครับ เพราะว่าที่จีนล่าสุดมีการประกาศตัว สี่ mentor ของเรียลิตี้ประกวดร้องเพลง Sing China ออกมาครับ พร้อมมีการแย้มว่าปีนี้เนี่ยได้หลิวเต๋อหัวมาเป็นเซเลบสังเกตการณ์ด้วย จากตรงนี้เนี่ยหลายคนก็เลยตั้งข้อสงสัยขึ้นมาว่า อุตส่าห์ได้เฮียหลิวเนี่ยมาร่วมสังเกตการณ์มาร่วมโชว์แล้วเนี่ยทำไมไม่ให้เฮียหลิวมาเป็น mentor ช่วยตัดสินไปเลย เรื่องนี้คำตอบดูเหมือนว่าจะเป็นการตอบกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมครับ เพราะว่าที่ผ่านมาหลิวเต๋อหัวในฐานะ นักแสดงและศิลปินมากความสามารถผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการมายาวนานนั้น ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยได้รับการติดต่อทาบทาม ให้มาเป็น mentor ของการประกวดการแข่งขันต่างๆครับ แต่เมื่อมีข้อเสนอเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้อง say no ตอบปฏิเสธกลับไปทั้งหมด ส่วนเหตุผลนั้นนะหลิวเต๋อหัวนะซึ่งปัจจุบันอายุ หกสิบ ปีบอกว่า เวลาเซเลบคนบันเทิงรายอื่นมาเป็น mentor อย่างเช่นในการประกวดร้องเพลง หน้าที่ของ mentor ก็คือฟังและชี้ให้เห็นถึงจุดแข็งจุดอ่อนของผู้เข้าการผู้เข้าแข่งขันครับ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนา แต่จุดนี้แหละที่เขาไม่มีหลิวเต๋อหัวบอกว่าเขามองว่าตัวเองเนี่ยยังไม่สามารถจะทำได้ในระดับนั้น ทำให้ที่ผ่านมาเขาไม่เคยจะกล้ารับงานประเภทนี้ เพราะไม่อยากจะให้จุดอ่อนของตัวเอง ไปส่งผลกระทบต่อภาพรวมทีมเวิร์กของรายการนั้นๆ ซึ่งแฟนๆได้ฟังและต่างรู้สึกว่าเฮียหลิวช่างเป็นพระเอกจตุรเทพที่ถ่อมเนื้อถ่อมตนหนักจริงๆครับ นี่ก็มีเหตุผลแหละอาจจะคร่ำหวอดอยู่ในวงการนานๆ แต่ถ้ามาจะต้องมาคอยชี้แนะคนอื่นเนี่ยก็อาจจะไม่มั่นใจหรือเปล่า
ค่ะ อืม
อืม
เนาะ